ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็มีแนวทางที่ดีๆเนาะค่ะพี่น้องของปู่วัดบ้านโพเนาะค่ะพี่น้องกำลังจากเข้า3งวดติดเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังกับนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
มีการ
ครับ
เอาเลิกเอาใช้หมู่สิไปนอกก็มีจังซี่นะ
โอ
ครับผม้ อ๋อป่านนี้ปู่ก็เลยได้เฮ็ดขันน้ำมนต์พร้อม
ก็เลย แม่นแต่ว่ามันก็แปลกกว่าซุเที่ย
ครับ
คือเอาเทียนขึ้นจุดปุ๊บ ราธนาแล้วแต่ว่าบ่ทันได้อัญเชิญ พอราธนาจบปุ๊บ มันเป็นตัวเลขเราก็เลยดับเทียน
อืม
กำลังสิอัญเชิญพอดีอาราธนาลงมาแล้วล่ะ
ครับ ครับผม
คนก็แปลกใจว่าสุเทียมันก็หยดปักปักเทระหยดเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วเจ้านี้มันไหลโยดลงมาเลยมันบ่เป็นเจ็ดเลยมันดอก มันไหลเป็นน้ำลงมาเลยเหรอเอ้า
เทโจกลงรถจังซี่บ่ปู่
แม่นไหลโยดลงเลยคือจัง มันสุเทียเฮาจุดไว้มันสิหยดเด้
แม่นครับแม่นแม่น
ครับหยดติ้ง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 
ปักปักปักมันสิเป็นเจ็ดได้บาดนี่
ครับ
มันไหลลงมามันบ่เป็นเจ็ดแล้วมันก็ลากเงามาเลยคือจัง
มันเป็นพืชไปเลย
มันเปิดมาเลยนะคือจัง
ว่ามันเอามีดจีเขียน
แม่นมันบ่
ไหลยุ่ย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 ลงรถติปู
ไหลลงประมาณ ในระยะเวลาที่จุดน่ะเนาะ บ่ถึงนาที
โอ
ครับผม้
เอ้ามันเป็นจังซี่แล้ว ก็เลยดับ
ครับ
ก็เลยมาเอาน้ำมนต์อยู่พี่แล้วไปพรมให้
ครับ
ครับ
อันที่เฮาเจริญพี่
ครับ
เจริญไว้พี่
ครับผม
ก็เลยเอา น้ำมนต์อยู่บาทพี่ไปพรมไปนั่นให้ญาติโยม
ครับเอาเดี๋ยวจังไดก็สิไปส่องให้
ครับ
FC เพิ่นเบิ่งอยู่ดอกเนาะทายแปะไป
อืม
มันแปลกอีหลี
ครับทายแปะไป อันบัดนี้ปู่ อัน คุณแม่คณิษฐาเพิ่นว่าอันโอนเงินมาร่วม เฮ็ดสร้างศาลาซอยปูพันหาก็ได้แล้วเนาะ
ได้รับแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อน
ครับ ครับผมโอ้ยก็จังไดก็อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะปูเนาะ
สาธุโมทนาบุญ โมทนาบุญน้ำโยมแม่คณิษฐา
ครับ
จันดวงเนาะจันดวง
ครับคุณแม่คณิษฐาจันดวงครับผม
1,500 บาทก็เป็น
ครับ
ขออนุโมทนาบุญน้ำ
ครับ
สู่ทุกคนทั้งไกลทั้งไกล
บัดนี้ผมก็สิเฮ็ดบุญน้ำปูที่บัดนี้ พอดีมี โอกาสเนาะมี เงินแหน่จะเข้ามาจากน้อยๆนึงพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน อันนี้ก็
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนน้ำไงผม
อ๋อ บอกนะ ท่านเอาน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาผ่านเนี่ย ไอ้บักไม่ซ่องหรือ
บ่
บอก อันนี้500เนาะ
บ่ต้องเขียน
มันต้องเขียนบ่
บ่ต้องเขียน
เอาว่างถึงสี่ตัวเนาะ
ใส่โปรด
สี่ตัวเนาะ
ได้เพิ่นล่ะเพิ่นบ่เอาซองดอกไปใส่เพิ่น เอาเงินนี่เราไปซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างค่อยใครจะเขาค่อยให้
บ่เป็นหยังเนาะปูเนาะ เอา อันนี้ไอ้บุญพระด้วยรวมสมทบทุนมาครับ
ครับ
เป็นทีมงานเป็นครอบครัวบ่
กะ ครับอันนี้ครอบครัวครับปูกับมีลูกมีเมีย ครับพ่อแม่ลูก
ของคนพาโชคไอ้มีโชคเนาะคนมีโชค
ของ คนมีโชคครับ
ครับ
ครับบุญพารวยน้ำกัน
ครับบุญพระด้วยน้ำกัน
ร่วมกัน
ครับผม
ก็เป็นเงิน
ครับ
ห้า
3,500ครับปู 3,500เนาะ
500
3,500 โอ้เอาสาธุสาธุโมทนาบุญน้ำกัน
ยังไงก็
ครับ
ครับผม
โอ้ก็ได้เฮ็ดบุญน้ำกันจังซี่ก็ดีมันแต่ มื้อนี้ก็มาจังหวะฝนตกก็ได้เห็น มันดีขึ้นมา
เห็นมันหัว
เห็นมันหัว
มันดีขึ้นมาแน่แล้วล่ะแต่ว่าก็บ่ทันหลายก็ยัง เหลือรอบมันเนาะ
ครับ
ที่เราเห็นมันยังอาบอยู่
อืม
คาดว่าญาติโยมลูกหลานที่สิเฮ็ดก็ มารวมมาเป็นหลักให้คือ สถานที่นี้คนพิการเดี๋ยวนี้
ครับผม
เมืองอุดรเท่านี้ละ
ครับ
วันที่28กันยาอีกเดือนหนึ่งพอดีเนาะมื้อนี้
ครับผม
ครับ
ตอนนี้วันที่24เดือนกรกฎาคม
ครับผม
เดือนกว่านี้
ครับ อัน ไอ อธิบายส่วนนี้นะผู้ไอสถานพินิจคนพิการนี่หมายความว่าอย่างไรก่อนอันนั้นก่อน
ก็คือชมรมคนพิการหรือว่านี่แหละชมรมพวกคนพิการเขามา
เพิ่นสิเขาไม่เฮ็ดบุญบ่ปู่
เห็นหัวจังซี่แล้วเขาก็เลยรวบรวม เป็นต้นเงินซะมันในพรรษาที่ว่าผ้าป่าญาติโยมก็จังสิเข้าใจก็ว่าได้เนาะ
ครับผม ครับผม
กันว่าเป็นผ้าป่าหน่อยในพรรษานี่แหละว่ามันหัว ก็เลยพากันรวบรวม แล้วก็ทั้งนอกทั้งในเขาก็มี ในบ้านแดงเขาก็มีคือรวบรวม
ครับ
ผู้ละเล็กละน้อยประมาณวันที่28กันยายนนี่แหละ
ครับ
จักสิได้หน่อยได้หลายคิดว่าได้ มันก็ต้อง ได้เฮ็ดจักแถบจักข้างอยู่ดอกขางๆที่เขาเห็นผู้พังๆนี่
ครั้บ ครับผม
แต่ว่าคันได้หลายก็เป็นยังบุญได้แล้วเลยแห่งดีครับ
ครับ
นี่แหละวันที่28ก็ซอยกันหาอาม่าก็ออกบอกบุญทางบ้านดุงทางคำชะโนดหลายอยู่เมื่อวานไปเบิดมือโอ้เห็น คนมีโชคอยู่ก็เลยนั่นละออกไปหา
ตัดหญ้าอยู่หั่นบ่
<laughs> ตัดหน้าอยู่แถวกลางทุ่ง
ครับ
นั่นละออกไป บอกบุญญาติโยม
ครับ
ก็เบิดมือคือกัน
ครับ
เพราะว่า ก็อยากส่วนมากก็อยากให้เพิ่นว่าได้เห็นน้ำจังซี่ล่ะก็สิเอิ้นมาทายออกเนาะ
ครับ
ได้เห็นน้ำว่า เห็นสถานที่หม่องสร้างนั่นล่ะ
ครับผม
ครับ
ก็เป็นบุญนายเดี๋ยวเบิ่งซื้อเอา นาย
สุรสิทธิ์รอบรู้ปู
สุรสิทธิ์รอบรู้น้องคุณรอบรู้
ครับ
นางสาว
สุวิมลสมบูรณ์
สมบูรณ์
ครับผม
นายกีระ
ธีรวัฒน์
วัฒน์
รอบรู้
รอบรู้
ครับ
เด็กหญิง
ธัญลักษณ์
ธัญลักษณ์รอบรู้เด็กหญิง
ครับ ชุติการ
รอบรู้
ครับผม
โอ้สาธุสาธุอาโมทนาบุญนำ
ครับ
ครับผม
ให้เจริญร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งสุขผู้ทุกคน
ปูจังไดกะปูกะรับ นะครับ
สาธุได้เฮ็ดได้สร้างนำกัน
สาธุปูจังไดกะให้แล้วไว้ๆเนาะ
ครับ
<coughs> มากกะ
ผมก็
แล้วอยู่ดอกค่อยค่อยเฮ็ดค่อยนั่นไป
เขามาย่ำใดว่าแต่ฝนตกหัวโลดวันนี้จักจังไดศาลาก็ได้
เอ้า มันเป็นที่ละ
มันเต็มไปโดนเนาะมันขาด
ครับ
จังว่าผมคิดว่าหาเทียวันศีลนั่นหมู่ไม่ออกเพิ่นว่าจำศีล
ไปโดน ลบแล้วอัน
อัน ฝนหัวลงมาเฮ็ดจังไดซั่นเด้
นี่ อามาเอาศาสตร์อันนี้อันศาสตร์ยางนี่มันบ่หัวเพราะเพิ่นกลางมุงแล้วเอาศาสตร์ยางพวกนี้ล่ะไป
ครับ
ปิดหลังมุงไว้ <laughs> เพิ่นก็นอนเต็มเดินนี่ล่ะ
ครับ
มุงสามหลัง โยมมาแม่ออกโยมผู้ชายเพิ่นก็นอนเทิงอ่านนี่ขึ้นมานอนเทิงนี้
ครับ
เอาปูบาดนี่ เลขของปูเนาะกะเลข ปูให้มาแต่ตองงวดก็มีเลขสูตรนะครับ บน627ครับผม2ตัวเน้นไปที่27ส่วนหลักร้อยนี่อาจจะแมนหรือว่าแมนก็ได้
แม่นแต่ว่า27นี่เน้น7
ครับ
27 72อันเดียวกันละแต่ว่าวิ่งนี่7อะ700%บน
ครับ ครับผม
อืม
แล้วก็ส่วนล่าง ก็คือ31
แม่น31แต่ว่า31นี่ สิคันสิเว้าแล้วมันก็มีภาษีสำคัญกับตัวมันขึ้นบัตรน้ำมนต์มันนั่นล่ะเก้า
ครับผม
เลขตัว991นั่นล่ะมันขึ้นมา
อ๋อเลขขันน้ำมนต์นี่ปูแปรปูเบิ่งเป็น91แม่นบ่ครับ
91
มันสิเป็นเลข5ได้บ่ปู หรือสิเป็น93จังซี่ได้บ่เพราะมันงอๆแหม
อืม
บาดนี้
เดี๋ยวค่อยไปไทย FC เบิ่ง
เนาะ
เก้า
นี่ว่า
แม่น
บาดนี้มันเด่นก็ตัวมันคือกันคล้ายกันอยู่แต่ว่าตัวนี้ มันจงแข่งก็ตกเที่ยวก่อนดิ
ครับ
ครับ
เก้าเที่ยวนี้
ครับ
แต่ว่าเลขหนึ่งผู้ลางคนก็ว่ามันงอคือเลขสามแต่ก็สิเบิ่งเอาซะเนาะ
ครับก็เบิ่งเอา
ครับ
ตาไผตามันเด้อบาดนี้แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์เพราะว่า
เนาะ
เลขกันประมาณส่วนมากนี่มันมักออกนำคน อยู่ช่วงหลังๆ
แม่นปู
ครับผม
บาทนี้เว้าถึงเลขขันน้ำมนต์เนี่ย91นี่สามงวดติดมาแล้วที่ว่าเฮ็ดขันน้ำมนต์ได้ 91 น่ะ
แม่นนี่ล่ะที่บ่ได้คือจังงวด17มันสามงวดติดคือกัน
ผมจนงึดเนาะ
งวดที่สามคืองวดที่สี่มันออก17เที่ยวนั้น
เป็นเลขตัวเดียวกันอยู่สามงวดซ้อน
ครับ แมน แมน3งวดซ้อน
เปลี่ยนจนออก
จนออกจน
จนออก
17ออก
อืมครับ
เพราะคนถิ่มงวดนั้นไปปุ๊บออกเลย
เลย
อืม
อันนี้ก็เป็นคือรอบ17อีกแล้วเป็น 91 91 91มา3งวดแล้วนี่
อันนี้ก็
สามงวดแล้ว
แต่ว่า
นี่งวดนี้งวดที่3ที่ได้ 91ขันน้ำมนต์
เป็น ก็จะเป็นจนออกคือเก่าหั่นตัว
จังหวะ
มันแปลกที่ว่าญาติโยมกำลังเข้าไปที่กำลังสิบวงสรวงก็เต็มเบิดละมาสองรถเมื่อนั้น
ครับ ครับ
ก็มี บ่ได้ถ่ายรูปไปเนาะตอนเราก็เห็นแต่ ของที่เพิ่นมาบวงสรวงนี่ล่ะ
ครับ
ครับ
บัดนี้ก็ พอจุดปุ๊บมันก็ไหลโยดโยดลง เขาเจ้าก็ว่าเอ้า ปูมันเป็นเลขแล้วดับทำไมวะนะ
อืม
เอากำลังอัญเชิญอยู่ว่าท่านได้บ่กำลังอาราธนาอยู่ว่าท่านได้อัญเชิญอยู่ว่าท่านดอก
ครับ
มานี่ก็เลยเอาดับก็ได้เพราะว่าน้ำมนต์เขาเจริญพุทธมนต์ไว้พี่แล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยเอาอันนั้นคือว่าเป็นเขามาให้โชคญาติโยมซะ ก็เลยมายกเอาบาตรน้ำมนต์พี่ละไปพรมไหม
ครับ
<laughs> มันแปลกอีหลีมันเทียนยังไงยังไหลโยดโยดลงเป็น
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขียนตืมจักหน่อยบาดนี่
เขียนหยังตืมอ่ะ
เลขครับเลขขันน้ำมนต์เด้
โอ้เอา
ไปซองบางก้อนจึงเขียนมัน
เลขขันน้ำมนต์เนี่ย
บ่เอาเขียนที่ปู
เขียนเลิศรอดก็ได้
เอา ดุลพินิจปูซะก่อน
แต่ว่า91นั่นล่ะ
เอาดุลพินิจปูก่อนบัดนี้ FC เพิ่นสิเห็นเป็นตัวใดก็ค่อยให้เพิ่นพินิจพิจารณาเอาบัด
จังทายเอา
แมน
ครับผม
บ่ก็เขียนจังซี่ก็ได้แต่ว่าเลขคันว่าฉันเลขสิบ่เขียน ใช่ล่ะ สิเขียนมาเบิ่ง
ประกาศ
คัน มาเขียนเลขเนาะสุเทียเนาะ
ขีดเส้นใต้นะเอามาขีดเส้นนะ
ตอนนี้ สิบ่ค่อยเขียนจังซั่น
ขีดเส้นใต้
สิเขียนจังซี่สุเทียนี่
โอ
เลข้เก้าสิเป็นแบบนี้วันเถาะ
อืม
อันนี้นี่สิบ่ได้
บ่ติดกันนะครับ
บ่ถนัดเลยล่ะนี่อันเฮ็ดจังซี่บ่ถนัด
เห็นงงว่า
เลยล่ะ ส่วนมากก็สิเก้าก็สิมาจังซี่เลยนะ นี่มันสิมาจังซี่เลยล่ะคันเขียนสุเทีย
อืม อ๋อ
ก็บ่มีหยังก็มีแต่เว้าให้ฟังที่ว่าบวงสรวงสงให้ญาติโยมที่มาจาก คำชะโนดเลยล่ะ
ครับผม
มาจากคำชะโนดนี่ คำชะโนดก็มา ให้ซอยหลายหลายอยู่คำชะโนด
ครับ
จนว่าบางคนก็ มายกที่ถวายให้ก็มาก็บ่ทันได้รับดอกย่านสร้างหม้องนี้บ่แล้ว
ครับ
54ไร่ตอนนี้อยู่บ้านม่วง ติดวัดคำชะโนดนั่นล่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้รับขันหาเพิ่นดอกย่านสร้างนี้เมื่อวานเพิ่นก็โทรมาเพิ่นมื้อ
ครับผม อืม
ย่านให้มันแล้วเป็นบางหม่องไปซะก่อน
ครับ เอา เอาสั่นตัวบัดนี้เฮาก็ไปส่อง
ครับ ใส่เสาขัน
ไปส่องไอ้ขันเจริญพระพุทธมนต์ให้เขาเจ้าเบิ่ง
ครับมันเป็นตั้งโต๊ะในพิธีบวงสรวง
ครับผม
ครับผม
พิธีบวงสรวงอันนั้น บ่อันนี้มันเจริญพุทธมนต์เนี่ยบ่ทันได้เจริญจักเที่ยอยู่แต่ว่าเที่ยวนี้มันนั่นแล้วแต่ว่าต้องเฮ็ดไว้ตลอดอยู่ดอก
ครับ
เพราะว่าญาติโยมมาเฮ็ดบุญเนาะก็ได้รับน้ำมนต์
ครับ ครับ
พรมน้ำมนต์
เอาก็สิกวนปูซ้ำนี่เลยสั่นนะครับปู
เอาสาธุไปพิจารณาเอาเบิ่งว่าเมื่อบวงสรวงนะ ก็เหลือตั้งแต่ไอ้แจกันดอกไม้แล้วเดี๋ยวนี้เมื่อนั้น ว่าสิเอื้อนแล้วดิเมื่อนั้น
หาพินิจพิจารณาเอาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้คืองามคักงามแน่แต่ที่นี่
ไหลหยุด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 ลงโหลดเนาะ
โดดลงมันบ่เป็นเจ็ดหน่อยปักนี่ประมาณ
โอ้ตัว
บ่ถึงนาทีมันเป็นโต
โอ้ยเป็นเก้าอีหลีล่ะปูบ่แม่นหาดอกเนาะ
เป็นเก้า
แม่น
เป็นเก้าเป็นเก้า
เป็นเก้า ลังคน ลังคนเพิ่นว่าตัวที่หนึ่งไอ้ตัวหนึ่งด้านหลังนี่เป็นคือเลขสามสมบูรณ์
แม่นผู้ลางคน
มันงอจักหน่อยเห็นปะ
โอ
ว่ามัน้แอวงอ
มันแอวงอ
แต่ว่ามันจะตรงเป็นเลขหนึ่งคือเขาเขียนนี่แล้วมันมีหัวบักหัวนั่นอยู่เนาะ
ครับผม
เอามากตีเอื้อนว่าเป็นเลขหนึ่งว่าไป มันหันถูก
เอากะ FC กะพิจารณาเบิ่งเนาะเห็นต่างจังไดกะ
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์ครับผมเห็นต่างจังไดคอมเมนต์มา
แบ่งปันแนวทางหลวงปู่เพิ่นก็ให้91
91เนาะ
เพิ่นวิเคราะห์ว่าจังซั่นอันนี้เพิ่นวิเคราะห์เด้อเพิ่นบ่ได้ให้ไปโตนซักเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เฮาเอาหมวดเก่าหมวดก่อนเป็นทุนนำ
ครับผม
แต่ว่า3งวดติดแล้วที่ได้ 91
3 งวดติดแล้วที่จะเป็นเลข91เนี่ย
แม่นครับ
ในไอ้
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์เจริญพระพุทธมนต์นี่เนาะ
ครับ ครับ
ว่าง่ายก็ว่าเป็นตาถิ่นมันล่ะ
ครับผม
คืออันนี้นี่เวลาปูทำพิธีนี่เพิ่นสิเอาเทียนว่างค้างไว้2เหล่มดิ
สองเลย
แมน
ครับ
บ่ได้จุ่มให้ย่อยพกๆวันเถาะ
บ่ได้เอามือจับคือเอาว่างค้างเลย
คือ เอาวางข้างเลยแล้วแต่สิหมุนไปใส่
แม่นแล้วแต่สิหมุนไปใส่นี่คือที่เพิ่นเฮ็ด
มันก็แปลกคือกันไหลโยดลงบ่พอนาทีที่เป็นตัวเลข
สองตัวสองตัวเลยบ่ปู
โทษ สองตัวญาติโยมให้ว่านางหุ่มอยู่เต็มเต็มวัดละคนแถวนี้จนว่า อ้าปากข้างเลย
เอา ผู้ใดเห็นเป็นสามหรือผู้ใดเห็นเป็นหนึ่งกับพินิจพิจารณาบาน ตัวทั้งหน้านี่คือซ่องสิเป็นเก้าแล้วล่ะเลี้ยวเบิ่งเนาะ
แม่นครับแม่น
เก้า เก้าแท้
นะ
เก้าแท้ๆละหางเงาลงมาฟัน
เอาก็พอสมควรนะครับน่าจะชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ
เอา
เอาจังใดก็
ญาติโยมได้ โชคได้ลาภเอา
ครับ
เบิ่งเอา
เอาสาธุเด้อครับจังใดก็ให้พิจารณาเบิ่งเนาะครับผมสำหรับแนวทางของปูวัดบ้านโพเฮาครับผม
คิดว่าเป็นตาเดียวกันอยู่ดอก
ปู เพิ่นก็มีทั้งเลขสูตรคำนวณให้เนาะแล้วค่ะในส่วนของเลขขันน้ำมนต์ครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็น แนวทางเนาะแต่ทั้งนั้นทั้งนั้นก็เป็นแนวทาง ครับผมจังใดก็ใส่สติพิจารณาได้ดีครับผมก่อนการลงทุนครับผม เอาคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับเอามื้อนี้เฮาสิไปส่อง ต้
ต้นโกต้นตะโก
นตะโกครับต้
ตะโกจังได ออกมาเป็นสีขาว
นเป็นสีขาว
ขาวหันลำต้น
ต้นกับขาวใบกับขาว
แม่นเป็น
โด
มันงอกออกจากไอ้ตอตะโกนี่ล่ะ
ยปกติต้นตะโกมันที่สีดำเด้
ดำแล้วเนาะดำปันตอตะโกแล้วเนาะเขาเจ้าว่า
<laughs> ใบสีเขียวแม่นบ่
ใบสีเขียว
แต่อันนี้ขาวทั้งต้นขาวทั้งใบ
ขาวสะอาดเลยที่บ่มีสีเหลืองมาปนเลยปกติมันสิออกเป็นสีต้องๆมาลังเทื่ออันนี้ขาวสะอาดเลย
ครับ แมน โอ้ยเจอมันคักแต่ว่าคือไก่ถึงหนองบัวลำพูเลย
น้องบัวลำพูก็สิได้ไปตัวเฮาอยากเห็นนี่
ถึงเกือบถึงจังหวัดเลย <laughs> เอาอย่างไรก็สิไปซ่องให้ FC เบิ่งกับผมไปเอาโชคเอาชัยนำกันเนาะเถื่อมีโชคมีลาภนำกันครับผม